Live stream ไม่
เติมไหน
แต่ไม่ได้ปืนใช้จอด
พออัดพร้อมเลย
รายงานตัว
มันถือปืนด้วย
ยิงไงล่ะ
ไม่มีอะไรสู้แล้วเว้ยเอาขวานสับมันเนี่ยแหละ
มันมีอะไรกันเอาที่ฟาดเลย
ยี่มี
แหวกแหวก
เออ
แหวก
หลบไปดิ ไม่ได้จะหนีไปไหนสัส
ลุม report โดนแบน
ลุม report ลุม report ใช่ ลุม report จบเลยเว้ย
จัดการ
ถือบ้องเลย โดนบ้องอัด
จัดการมัน
ลุม report ลุม report จบเลยตัว L
คนไหนคือแอด
มันชื่อ L อะไรสักอย่างเมื่อกี้
นี่ไง กล้อง NK เนี่ย
มันพิมพ์อยู่ป่ะ
ไอ้นี่เหรอ
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยว
วาร์ปมาหากูละ เอาดิ
อย่างส่วน
ยิงกูดิกูอัดคลิปอยู่เนี่ย ยิงกูดิ เอาไปไหนละยิงกูดิ อ่ะ ยิงไม่โดน
ยิงด้วย
วาร์ปมาขนาดนี้ เอาอีกสักรอบดิ กล้อง NK
ไปอยู่กับพี่แทนนะ
ใช่ มันวาร์ปมาหาพี่ มาอีกดิ
อะไรนะ
ความกวนของแอด
นี่มันบอกใครก็ได้ที่อยู่ตีไก่
อุตส่าห์ เซิร์ฟมันอุตส่าห์ใหญ่นะ
มันบอกอยากหนึ่งหนึ่งเนี่ยใครก็ได้ที่อยู่ตีไก่
<laughs> มันโดนบ้องผม <laughs> ไอ้นี่แหละ
เออ
นักยิงบาซูก้าคือใครอ่ะ
ก็ไอ้นี่แหละโดนผมตีไปนะยิงโดนบ้องผมตาย
เดี๋ยวได้เปลี่ยนเซิร์ฟมันนะ
เฮ้ย
ถ้าเจอแอดอย่างเงี้ย
มันเล มันยิงประตูแล้วแอดไอ้เหี้ย
เอาอะ
เออมันเลแล้วนี่
แต่ว่าเออเลิกเลิกเลิกเซิร์ฟนี้
แอดเลดอะ
ใช่อ่ะมันเลดอ่ะ
แอดเลด
เออ ใช่
เออแอปเดต
มันเปิดก๊อต
เลดบ้านแล้วก็ไปดู
ระดม ระดม report เลยระดม report เลย
ไม่ได้
เดี๋ยวมันก็โดนแบนอ่ะไอ้กล้องเคียเนี่ย
เกินไป แหมเห็นกูรวยหน่อยไม่ได้
ต่อช่อง stream อีก
เดี๋ยวมันก็โดน report นะชายจริงป่ะเพราะมีคนเคยโดนแล้วไงโดนลุม report ปั๊บอะแม่งโดนแบนเกือบ10-20 ปีอะ
พี่แทนข้างหลัง <laughs> มันไปแล้ว
เห็นแล้ว แอด เจอกัน Facebook รอรายงานก่อนละ
อืม
เอาบ้องไปเล่นกับมันเลย
ยอดจริง
มันก็จะเลดละ
แต่มันเลทไปแล้วน่ะ รอบแรกมันก็
เป็นแอดเลดบ้านคนทู
ไอ้พวกนี้แหละมัน
นี่เหรอ ตัวเนี้ยเหรอแอด
ใช่ เอาภาษาไทยนี่แหละ จัดไป มาอีกดิมันเลทต่อไหม โอ้ ว่าแล้วดวนบ้องปุ๊บแม่งมันไม่ตาย กูออกไปให้มึงยิงอีก ดิยิงกูดิเอ้ายิง
รายงานเสร็จแล้ว
ยิงดิยิงดิ
ใช่รายงานยังวะ รายงานอื่นๆไปเลย
ผมเคยโดน56 ปี เอาไปไหนยิงดิ อัดคลิปแล้วยิงดิ ยิงดิ ยิงอีก
ห้าเรียบร้อย
เออ สักครู่อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวจะพาคนไปดัง เอาประตูหาย มันบอกว่าอะไร
เรทบ้านเรทละเรทบ้านแอดผิดไหมครับอ่ะ
ยิงดิอัดคลิปอยู่เอายิงดิ ขอแบนนะหยาบคาย
คุณเป็นคนมาเรทบ้านพวกผมก่อนนะ
<laughs> หยาบคายอะไร จะดูไหมครับ อ้าว
แบบ
หายไปแล้ววะ
ที่ด่ามัน
อ๋อ อัดอยู่
แบนเลยกูไม่เล่น แบนเลยกูไม่เล่นก็ได้
แบนเลยไม่ได้ละเซิร์ฟหัว เซิร์ฟหัวไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แรงไป
ท้าเลยเนี่ยแอดอย่างนี้เนี่ยหรือบ้านกูเฉย ยิงอีกดิยิงดิ <laughs> ขี้ แอดกระโปกงี้ มึงจะสร้างเซิร์ฟเหรอ รุม report มันให้หมด
เอาช่องมาผมจะไปแชร์
จัดให้
แค่แอดมินแอดมินไม่ใช่
นี่ไงแอด
Nice.
ยิงอีกดิ
อุตส่าห์เล่นตั้งนาน
เออ
มันแบนพี่ละ มันแบนกูละ
ดันมาทำอย่างนี้
<laughs> โม่ ทีวี แกไว้ เลทผมกี่รอบ เลทอะไรมึง บ้านมึงอยู่ตรงไหน
ผมไปเลทบ้านคุณตอนไหน
เอ้ยมันแบนพี่แล้วพี่เข้าไม่ได้ละ
อืมเดี๋ยวก็ออกอะ
อ่า
อ้าวมีภาษาอังกฤษซะงั้น
เอ้ย
จะลงให้หมดเลยทั้ง YouTube เนี่ย อะไร ไว้ของผมแจกคุณนะ ถามเพื่อน คุณ ด้วยนะว่าทำอะไรไว้ ของผมเคยแจกคุณน่ะ ฮะ
แจกอะไร
บ้านแดงไทเลดอะ กฎไม่ได้เขียนนี่ ควรจะรู้ไหมอ่ะ เอ้า เอากระสุนระเบิดรายงานไม่ได้ รายงานตรงนี้ได้ไหมวะ คนดูจงดูไว้ ไอ้เหี้ยนี่แหละ ฟาร์มไวจัง ฟาร์มอะไรแหละ แอดฮุกควยในเลดบ้านแล้วเนี่ย
เอาไอดีมาหน่อยดิรายงานมันได้ป่ะเนี่ย
243
เดี๋ยวจดก่อน report แม่งเลย
เดี๋ยวผมส่งเข้าในดิส
ได้
แคปมันไว้ด้วย แคปไว้ด้วย
2 4 3 5 6 9อัดวิดีโอยังไง
อัดแล้ว
2 4 3 5 6 9 6 7 7
มันบอกว่าอะไร มาเอาของกันนะ <laughs> นะ
เอาของที่ไหน
บ้านผมไง
บ้านเหรอ อ๋อ
มาเอาสิ
กดรายงานตรงไหนวะ
ผมได้ raid บ้านคุณก่อนไหม
ออกมาหน้าเซิร์ฟละ
เอ้าไอ้เหี้ย กูจะรู้ไหมบ้านแอดแล้วก็ไม่เขียนว่าห้าม raid บ้านแอดไม่มีนะ จะดูว่ารายงานอะไรได้อ๋อรายงานได้แน่นอนลุม report ได้แน่นอน ตอนคุณ raid
report มันว่าอะไร
ก็ตายของตก
ตัวละคร
ถามไก่ดูป่ะกี่รอบอะไร
ทะลุกำแพง
ตอนผมมา raid ก็ตายของ ตอนนี้ล่ะ ก็อดโหมด
เอ๊ะมันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ ผมส่งไปในดิสแล้วอ่ะ อีกอย่าง C4 เอามาแต่ไหน เอ้า เกือบพัน เอ้า จะรู้ไหม
ก็ยิงเก็บมาไง
เออ raid เลย raid เลย
แล้วจะเอามาจากไหนอะตลกปะวะไอ้เหี้ย
raid เลย raid เลย
มึงเป็นแอด มึงเป็นแอดมึงยังไม่รู้เลย กล้องอะไรนะ NK อะ
ผมถามกลับกันนะ ถ้าบ้านแอด raid ของอะไรแอด raid อะไรวะ <laughs> ทั้งเซิร์ฟแล้วล่ะอ่ะ เอ้า ไม่รู้เลย raid ต่อเลยยาวๆอัดคลิปอยู่ ไหนไปอัดคลิปใกล้ๆตอนมันลื้อดีกว่า หน้าเซิร์ฟก็ไม่ได้เขียนเนี่ยแล้วใครจะรู้ว่าตรงนั้นบ้านแอดไม่มีใครอยู่นี่ raid อีก raid อีก raid อีกเอา raid อีก raid อีก <laughs> อ้าวไอ้นี่จะร่วมด้วยเหรอ อยากเข้ากล้องเหรอ <laughs> เอาไอ้นี่ด้วย
อ้าว ทำไมมันเขียนชื่อมันไม่ได้วะ
แคปไปด้วย เข้าดิส แอดกระปุกอย่างนี้ ลึกดิ ลึกไปถึงไหนแล้ว
ไอ้เอากลับมาเล่นนี้ถ้าไม่ได้เล่นแล้วอะ
ไม่อยากรู้จัก <laughs> หน้าเซิร์ฟก็ไม่มีเขียนบอกนะ เล่นต่อไม่ว่านะ อย่างนี้จะให้เล่นอีกเหรอ
เซิร์ฟนี้ไม่ไหวแล้วผมไม่อยากเล่นด้วยแล้วอ่ะ
โอ้ย
หาเซิร์ฟอื่นดีกว่าเอาคูณพันคูณหมื่นคูณแสนเนี่ย เล่นง่ายกว่านี้เยอะเลย
<laughs>
ไม่ก็คูณพันอ่ะเซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟคูณแค่50นะ
เซิร์ฟไร้คุณภาพ
แอดเรื่องมากมากอะเซิร์ฟเนี้ย
อายะมาแล้ว
raid บ้านแอดก็ผิดโถ่เอ้ย
แอดเลด
เซิร์ฟอื่นนี่ไม่มีกฎอ่ะ
แอดเลด
นายเองไม่เขียนกฎแล้วนายมาบอกห้าม
ไม่เขียนของ
raid แล้วก็มา raid บ้านพวกผมสูนี่คือ
สร้างใหม่กูก็เหนื่อยนะ ไม่กูดีกว่าสร้างใหม่ก็เหนื่อยนะ ซ่อมกี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ยไปคุยกับมันเลย
ไม่ผมอัดคลิปอยู่ไง
รอมันทำไม
พี่แทงผมเอาบ้องออกมานะครับบ้องในบ้านอ่ะผมเอาออกมากลางทะเลอะ
เอาไปเลย
บอกไม่ได้บอกมาเล่นเซิร์ฟกูนี่
ดีค่ะดีครับผมน้องน้ำ
บอกไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟ
ผมวิ่ง ผมว่ายออกมาจาก ว่ายออกมาจากกลางทะเลนะจะเอาบ้องมาทิ้ง
ใครไม่มายุ่งบ้านแอด <laughs> จะรู้ไหมบ้านแอดห้ามเลดไม่ได้เขียนไว้นี่
ถ้าเกิดแอดจะมา raid อ่ะไม่ควรกดเปิดโหมด god เข้ามาถ้า raid ถ้าจะมา raid เฉยๆได้ไม่มีปัญหา แต่อันนี้มันเปิดโหมด god มาด้วยนะประเด็น แล้วกูจะยิงมึงตายไหมล่ะ
แล้ว
เอา C4 มาระเบิดไม่ว่านะ
แอด สร้างใหม่ กี่รอบ
เมื่อกี้ใหม่เปิดโหมด god ซื้อถอนได้ด้วยสุดยอด
เหนื่อยไหม
ความโกงของแอดมิน
ไม่รู้แป๊บนึง
เล่นไปดิ ถ้าอยากเล่นเล่นไปเลย เซิร์ฟอุตส่าห์มีคนเยอะทำอย่างนี้
ดังกันไปพร้อมกันเซิร์ฟ
คนเยอะนะเซิร์ฟเนี่ยอุตส่าห์แบบมีคนเยอะมากด้วย ทำไมไปทำตัวอย่างนี้วะแอดมิน
ถ้างั้นแอดเลดกับ มึงปิดก๊อตสิ
ไม่ควร มา raid ไม่ว่านะ แต่เปิดโหมด god มาทำไม
ใช่เหรอ แอดขอ raid บ้านผู้เล่นได้ไหมถุย มึง raid กูกี่รอบแล้วเนี่ย ฝ่าย
ก็บอกมันเดทได้แต่ห้ามเปิดก่อนไง
และถามหน่อย ผมก็แปลกใจอยู่ดวลบ้องมันไม่ตาย ผมตายคนเดียวยิงบ้องอัดหน้ายิงคู่กันนะ
ก็บอกว่าถ้าจะเล่นกับผู้เล่นก็ต้อง
หรือว่าไก่ยิงไม่เป็น
ปิดก๊อตเด็ก ตลกเป็นประเภท
ไปเซิร์ฟมาตรฐาน แกะไอ้พวกนี้ ผมของตกให้นายนะ เอ้าก็มึงมา raid กูนี่ เออกว่าจะตก
ทำไมมันบอกว่าอะไร
ยิงโดนไหมอ่ะ โอ้โห บ้องอัดหน้า
ฟิล์ม เงียบด้วย
เดี๋ยวใครเปิดเพลงนี้ คุณเห็นว่าผมวาร์ปไหมอ่ะ โอ้โห
พี่เปิด
เห็นว่าผมวาร์ปไหมอ่ะ ถามมาได้ หรืออีกดิหรืออีกเดี๋ยวกูช่วยหรือ เอาช่วยหรือเอา
อ้าวทำไมไม่มีคนอยู่อ่ะ
ช่วยหรือเอาอยากหรือเปล่า ช่วยหรือให้
หัวร้อนเลยตอนนี้ไม่ชอบแอดแบบเนี้ย
อยากก็ช่วยหรือเอา สัตว์เอ้ย
ก็หายเพียงพริบตาเดียว
ช่วยหรือเอา เอาเดี๋ยวเป็นไรเนี่ย แอดแบบนี้ ได้จะเจอกันในกลุ่ม Facebook ก่อนละอันดับแรก อ้าว ช่วยรื้อเลย เอาจัดการอยากได้อะไรเอา พอใจยัง
เอาถุงนอนมาเอาของไปทิ้งหมดแล้ว
ยิงอีกเอายิงเลยยิง เอายิง ยิงดิ อ้าว นี่ ดู แอดขออัดคลิป ได้ไหมเลดแอดอ้าวมึงไม่ได้เขียนกฎไว้นี่แล้วกูจะรู้ไหมมึงไม่อยู่บ้าน
อ่ะเฮ้ยไปแล้วเซิร์ฟผม ตืดตืดตืด
เอาสิ
เซิร์ฟไม่เคย
ไปไหนแล้วอ่ะ โถ ลาดแลน <laughs> มาดิโถ่เอ้ย
ไอแอดเนี่ยเหรอมันยืนอยู่เนี่ยเหรอแอดอะ
ไอ้นี่ตัวหนึ่งไอ้นู่นตัวหนึ่ง อยู่ในดิส
ใครอีก ชื่ออะไรอ่ะมันชื่ออะไรอะ
อยู่ในดิสส่งไปแล้ว
อะไรฮายะว่าอะไร
หายะว่าอะไรวะ หายะผม ก็เคยให้ของนะเมื่อวานไม่เคย อันนั้นของผมป่ะ จะเห็นได้ไงผมหายตัว อ้าวนั่นไง เซิร์ฟแบบนี้เจริญพร TH คูณ50ใครเข้ามาระวังตัวไว้ด้วย เอะใจตั้งแต่เหรียญเมื่อวานละ เมื่อวานยังไม่ได้เลทบ้านใครเลย
เอ้าแล้วตกลงฮายะว่าอะไรอ่ะฮายะอยู่กับมันเหรอหรือว่าอะไร
หายะอยู่แคนผม
อ๋อ
ไม่นะหายะไม่ใช่แก๊ง ไม่ได้ไปอยู่จะไปอยู่แก๊งพวกมันนะ
บ้าหายะโดนก่อนอีกเมื่อวาน
ไอ้มันบอกมันหาว่าไปเอามาจากไปเอาเหล็กมาจากบ้านมันเหรอ
ก็ใช่ไง
มั่วแล้ว
ก็เหล็กบ้านมันนั่นแหละ
เหรอ
ใช่ไปเลทมา
อ๋อไอ้บ้านหลังที่ หลังเด็กชายอะนะ
ใช่แต่ว่า
หลังไหน
ที่
ไม่รู้ไงว่าเป็นบ้านมันแล้วกด
บ้านหลังไหนที่เราไปเลท
ฮะ
หลังไหน
ที่ยังไม่มา
อ๋อ
แล้วกฎก็ไม่ได้เขียนด้วย
นึกว่าเมื่อวันก่อน
กฎก็ไม่ได้เขียนว่าห้ามเลทบ้านแอดจะรู้ไหมบ้านแอดหลังไหนใช่ไหม
ที่หลังมึงก็ติดป้ายไว้หน้าบ้านเลยบ้านแอดฮัมเลต
เออ ป้ายไว้เลย แล้วก็ไอเหรียญเมื่อวานนี่ชิบหายเข้าไปใกล้ปุ๊บยิงเอายิงเอา
นิสัยไม่ดีอ่ะแอดมินน่ะ
เดี๋ยวเปิดหน้าเซิร์ฟไปดูครับนี่ TH คูณ50อย่ามานะ <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่อง ปิดคลิปก่อน จะอัพลงละ